นี่ไปตีปลาขี้ก้างนะที่จินยอง จากบทประพันธ์ของ
ได้ไปนำไปใบซ้ำ
นกกันตถาวร <laughs> ตาติ่มกัน อ่ะเปิดคลิป
เปิดนี่
เปิดแล้วเปิดไป
นะครับวันนี้พบกับกล้องพาทัวร์
ดูมาเป็นมัวแล้ว
ปลาตกปลาครับ
ชมบรรยากาศ
เราจะไปดูกันวันนี้ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตกปลา วันนี้ใครจะได้แต้ม
ซื้อข้าวปั้นไหม
ซื้อดิ
ซื้อบุ้งเก่าเนี่ย ซื้อที่เก่า
ซื้อนี่ก็ ซื้ออยู่ที่เก่าก่อน ตอนนี้ที่ตรงนี้ก็กำลังจะก่อสร้างกันแล้วนะ เราคงจะได้ดูคลิปมันๆหรือเปล่าหรือไม่มันหรือเหี่ยว ติดตามผลงานกันสำหรับวันนี้ วันนี้วันศุกร์นะฮะเราไม่มีงานทำแล้วเราก็ไม่ได้ทำงาน เราก็เลยอัพคลิปนะวันนี้ ไว้เจอกันนะครับถึงหน้างานโอเคไหมลูกพี่
โอเคครับ
นี่ครับลูกพี่ใหญ่ ไปอะไรมา ไปทำอะไรมา
ไปเซเว่นซื้อของ
ซื้ออะไรมา
กาแฟน้ำเปล่า ให้หมดเอาใจไปเพื่อน
มิตรรักแฟนเพลงวันนี้เราจะได้นำเสนอผลงานการมาตกปลา อันนี้เรามาตกปลาล่าเหยื่อนะฮะ มาดูผลงานกันนะครับตอนนี้เด็กๆก็ลงมาก่อนแล้ว เราก็ตามมา ฉีแบตฉีแบต ใช่ยานอนน่ะ
หนานี่
นี่ฉันไม่ได้มาชิญนอนน่ะ
ยานอนยังย้ายไปนั่นหรอวะ
ตีปุ๊บเนี่ย คือบ่
มากี่มากี่กลางไร่มันนะ
ปุ๊บเนี่ยดิ
โอ้โหถิงนะ อันนั้นถิงนะเมื่อคืนนะนะเจ๊นี่เมื่อเช้าเนี่ยถิงนี่
อ๋อตีนี้ก็ปลาชีแบตนะ มันบ่แม่นหุ่นบ้งเหลี่ยมตี
ป่านี่มันทำไร
คนอยากให้ปลาเกี้ยว
กินเหนียว
เนี่ยเหรอเอ๊ะมันพ่อหน้าปลาน้อยนะ
บ่ได้ก็
ของไอ้นะ ของไอ้นี่แหละ
มาไปให้เจ้าตัวได้ไหม
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ เสียหายลายเส้น
มีหมาหมดไอ้เนี่ยที่กูมาที่พากำนะไปควังนะไปควังที่ย่านะ
ไปให้ตัวได้ไหม
กินก่อนเขานะ ว่าก็บวนนี่ยังกระดกกระเดียก็
เอาห้องน้ำด้วย ไปทะเลมีห้องน้ำคืออยู่ไปพวกนั้นนะห้าพวกเราไปอ่ะขึ้นไปห้องน้ำหลังบนนะคืออยู่
ตัวกินอยู่กว่าที่
เออนั่นแหละ
นี่มันลึกจังเม็ดละครับ
เอ๊ะอย่าปากกัน
มันบ่นี่มันตานน้ำจากกระดอนนะ
ไหน
เนี่ย
ดูนะ
มันนี่มีเขาเจิดแถวนั่นนี่
ไหนนี่นะนี่นะ ตุกมาเป็นกระมังเลยเว้ยใต้ไฟฟ้าเขาเลยนะ
โอ้ก็เพิ่งใช้ไฟฟ้าวะ
มาดูให้ได้กองจาน
กินผมเนื้อบ่เทียมนะบ่กินต้าไหม มับผมเลยนะ
ให้ได้กองจานมาดู เอาแบบนี้
โอ้ย
ปากมาคุณน้องเลยปากมา
ตัวอีไม้หนึ่งแล้วเนี่ย โอ้ ไปบดีกันด้วยซี่นี่จำพอดีปะนะฮัม
โอ้สีไม้เดินนะ
ว้าว้าว้าดิ้นดูเนาะว้าป่า
ม่านไปครับเมียมันอยู่หันมานะ
ปีหลังยืนเลยนะ
เนี่ยยุติสิ้นเดือนนี้ก็ไปแล้ว ว้าป่าอยู่เนาะ โอ้ยเงียบกระบวนนี่มัน
มันก็กินอะไรได้ไงช่วงไหนกินของผม เออนะ
ปุ๊บ
เอออยู่เนี่ย action เป็น action เดี๋ยวว่าผมตัวไหมเดี๋ยว
กระตุกได้ไหม
เออก็จุกจิกว่าโอ้ย
กระตุกได้ไหมกระตุกปลายเบ็ดน่ะเอาไม่ได้เต้นดู
นี่กินว่าอยู่ไปอ่ะ บ่ไม่เขียนตัวนี้
ต้องให้ก้อนเนี่ยมัน
โอ้
ให้มัน
โหนะโอ้ยเอาดู
แต่บ้าแบงให้ได้ตัว
โอ้ยมาตกเบ็ดกับคนจนนี่ขำเตะลำบากกันวะ <laughs> ข้อเป็นงานอยู่มาเช้า
ต้องเปลี่ยนแปลงก็ชีวิตนะตอนนี้มันไม่ได้ตัวลูกไอ้
โอ้กินมันเบื่อแล้วก่อน
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้มาเดียวนะ
ย่างเจอกันอย่างนี้ โอ้ย
อันนี้มันก้อห่างนี้บ่เข้าหาวะมันก้อน้าวะห้าม ก้อล่างก่อนเบิ่งดูนะ
บ่มีนะโกลังอันเดียวกันนะ
นี่ โอ้ยตายละ
ไอ้ตีไปตอนนั้นเลย
โอ้ย มาเดี๋ยวตัวป่าเดียวก็โดน
เออนี่แหละไปเกี่ยวน้ำกินดี
โอ้บ่ขมวะอันเนี้ยบ่ห้าม นาวันบ่ขมดิเนี่ย
ไอ้ตีตอนนั้นตอนนี้นะเจอแล้ววะ
บ้าน
เฮ้ยมันบ่ขมวะ เบ็ดบ่ดีก่อนหึ
นี่ว่า
สดเลยเหรอ หมอยอิ่มละ
โอ้ขี้เดียด
โอ้ เยี่ยมนะ มุกจนน้ำมืดแล้ววะ
กินก็ประมาณ
ตกก็มันจะนี้
ดูมันเนี่ย ตาย
โอ้
โอ้โหโอ้คือสัวตายมันแท้มันจะชอบไหมวะ
เอาที่
โอ้เอานั่นแควนไหมโอ้ตาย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 โอ้ย
กระซักแม่ว่าตีกระตุกมากระตุกมานะแต่มันหมายถึงบอกกินตาย
โอ้เดี๋ยว
ไปคิดดิ
กระหาอยู่นี่นะบี นะ
เข้าใจกล้องเนี่ยยิ่งว่าอยู่
โอ้ตายที่ โอ้ เอาหุ้งปลาลงแม่บิ มันเป็นน้ำเบ็ดวะครับต้องเปลี่ยนเบ็ดหรอวะเฮา
โอ้โหโน่ใช่ไหม
เอารีบจับแม่ปลานะกุ้งมือก็ว่ามาข่าวข่าว ถ่ายคลิป <laughs> ตกอ่ะ นี่ครับ ลืมให้เอาแนวคลิปเบ็ดมานี่นะไก่ปลาอยู่นะ มันขาวมือจะจับเนาะ อ่ะจับโชว์ได้ไหม นี่ครับ
ครับเต็มเลย
โอ้มันเป็น ใหญ่อยู่เติบอยู่ด้วยล่ะ มาใส่ แต้มแรกแหกมาครับ ซีมชุดชาร์จไปเนี่ย <laughs> อ่ะลงไหนลงนู่นนู่นนู่นมุมนู่นโน่น เออ เกาะดีๆว่าอยู่
จิ้มชุดไป
อุ้ยโอ้นึกว่าปลากินเฮ็ดสุดไปเบ็ดกิน โอ้กองทัพเดินได้ห้องนะ กินมาม่าครับเพื่อนๆ
ลองท้องก่อน
เดี๋ยวเอาหีเด็ดลงเลย
อาราบอเอา
ซื้อกันหมด
โอ้มันเป็นคน บ้านมันอ่อนนะ
เกี่ยวกัน
ได้แล้วครับท่าน โอ้บ้านแต่มาคนเดียวเนาะ โอ้ <laughs> ปลาก้างเยอะนะฮะปลารุ่นนี้ฮะเราเบ็ดเราระดับเบ็ดเรามันต้องปลาเนื้อเยอะๆนะปลาเบ็ดถึงจะกินนะ
โอ้
ปลาขี้ก้างอย่างเงี้ยเราไม่ชอบนะฮะก็เลยให้เด็กๆมันตกเล่นๆไป
อยู่
สุดยอด ไหนดูหน้าสิโชว์หน้าหน่อยสิอุ้ย
โอ้โห
เหมือนคุณโจรท่าขมาแดงเลย <laughs> เอาเหยื่อมาโชว์สิ นี่ฮะ เหยื่อนี่กินดีนะฮะอ๋ออันนี้มันต้องเหยื่ออย่างนี้ฮะ โอ้ดังกว่ามัน ว้า <laughs> โอ้ย
โอ้
โอ้คือมาทีเทโน
ยมาทีหลังก็ดังกว่าแล้วนะเนี่ย
โอ้ ขี้กระโดดอ่ะ น้าไฟนะ มันเขาไปอยู่ในหอนะ
เออ มันคือมันได้แล้วโอ้โหแล้ว
อุ้ย
ไม่ได้มั่วไปข้างนอก
โอ้ตัวน้อยมันน้อย น้องบอกแล้วป่านน้อยบ่มักหรอกมั้ง เบ็ดกันนี่นะ
ไว้อยู่เนี่ย
ปล่อยวะ
น้อยเห็นคนนี้กันวันนี้
ปักหวังมาพวก
โอ้ ลาบเว้ย ขาวๆ ลาบแซ่บเลย คือปลาตอง แต่ก้างมันหลาย ปลาตองกับก้างหลาย แต่ปลาก้างน้อยนะปลาตองอะ
ก้างมันอ่อนนี่ปลาตอง
เนี่ยปลาเต็มหัว โอ้
โอ้ย ลงถึงพักที่
สีเตี้ยเท่าใดอ่ะ โอ้ย แพงเท่าใดอ่ะ เอาเงี้ยมาได้ดู
ก็ยังพักลงถึงเนาะ เอาแล้ว
เอา โอ้ ปลาเขียวไล่อยู่เนี่ย แต่มันกัดบ่ขนาดเนี้ย ปลาเขียวน้อยนะ ไล่จังเนาะ ครับ จากเซียนนบครับ ผลงานวันนี้
หลุดไปสองสามตัว คือเพลงงานตัวนี้
วันนี้ครับ แล้วก็จะกลับกันแล้ว เราไปเจอกันใหม่ ในทริปหน้า ฝากกดติดตามนะครับ วันนี้เราก็จะปิดคลิปกันแล้วนะครับ กดแชร์นะครับ นี่คือโชเฟอร์กับเซียนของเรา ให้โชเฟอร์ได้ไหมปิดคลิปแล้ว
วันนี้ก็คงจะจบคลิปนะครับโชเฟอร์นั่งอัดคลิปอย่างเดียวนะ <laughs> เนี่ยคงจะจบแล้วนะฮะ เท่ไหมวันนี้โอเคไหมพอใจยังวันเนี้ย
โอเคแล้วดีป่าแล้ว
วันนี้ก็โอเคนะฮะมาให้มันแล้วนั่นไม่แล้ว
ได้พอแล้วได้พอแล้วแรง
บอกปัตตะกี้กระเดียนม่วง นี่น้ำ
น้ำตา
หมดแล้วนะฮะคงจะจบคลิปกันวันนี้นะ เอาไว้วันหน้าค่อยเจอกันใหม่ จุบุจุบุ บ๊ายบายนะ
บาย ไอ้ไฮบางทีที่เห็น
เจอกันที่ใหม่ครับ